บน เดี๋ยวเราให้น้องๆแดนเซอร์เต้นเป็นเพื่อน เออ เดี๋ยวเราให้น้องๆแดนเซอร์เต้นเป็นเพื่อน เดี๋ยวเราให้น้องลำไยนะคะ เป็นกรรมการ
ได้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์นิดนึงก่อนว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
คุณฟ้านะคะ มั่นใจไหมคะ มองหน้าคุณลำไยเร็ว มั่นใจไหมคะสำหรับการเต้นในวันนี้
มั่นใจเลย
หันไปสบตาก่อน
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
น้องค่ะ
คุณพี่น้องสบตาน้องลำไยแล้วมั่นใจไหมคะ
มั่นใจก็ได้
มั่นใจก็ได้พี่น้องบอก
ได้ทำได้
ค่ะ แล้วคุณพี่ชื่ออะไรคะ
โตครับ
พี่ต่อคะหันไปสบตากับน้องลำไยค่ะ มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
ห้าสิบ
ห้าสิบนะคะ ไม่
เยอะค่ะ เยอะเยอะ
เออเยอะอยู่นะคะพี่ ถ้าเกิดใครบอกว่าอุ้ยจำจำไม่ได้กลัวจำไม่ได้น้องแดนเซอร์เต้นเป็นเพื่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เอาละถ้าพร้อมแล้ว ขอหนึ่งบทเพลงค่ะ
แม่ตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี
เอาต่อค่ะต่อเลยต่อ
มาอยากยาอยาก ว่าที่ยายคือละจริง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในทีมแดนเซอร์หรือเปล่าหรือเปล่าคะวันนี้ อ๋อ เป็น เอฟ ซี เลยนะคะ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า โอ้ย โอ้โหยเอาละค่ะ สนุกสนานกันแบบนี้แต่ว่าทุกท่านนะคะ ทุกท่านเต็มที่กันมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับตอนนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ทั้งสามท่านเป็นยังไงบ้างคะลำไย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ น่ารักทั้งสามคนเลยแล้วก็เต็มที่มาก
ใช่ค่ะเต็มที่ทั้งสามคนเลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะขุด skill การเต้นขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่การเต้นแบบโอ้โห ตั้งแต่ basic มาจนถึงเต้นแบบสุดยอดเลย แล้ววันนี้ลำไยได้ผู้ชนะในใจไหมคะ
อุ้ยวันนี้บอกตรงว่าเลือกยากนะคะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆทุกคนจัดเต็มมากค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่ๆทั้งสองท่านทางด้านนี้บอกว่าเต้นไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
แต่ก็ทำเต็มที่มาก
โอ้ยแต่เราก็เห็นเต้นเต็มที่นะ
ใช่
ค่ะ
ก็เลยเลือกยากให้ให้สามคนเลยได้ไหมอ่ะ
ให้สามคนชนะเลยได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านเลย
เย้
ค่ะ เดี๋ยวแจกมอบรางวัลเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันด้วยนะคะ เชิญค่ะทั้งสามท่านนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ขยับกันมานิดนึงขยับ มองกล้องนะคะกล้องหลักของเราทางด้านหน้านะคะโอ้ยพี่เข้าร่วมสนุกทั้งสามท่านนะคะ สนุกสนานมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณนะคะ ผู้เข้าร่วมสนุกของเรานะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ๆนะคะ ลงทางด้านข้างเวทีเลยค่ะ และโอกาสต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณถวันวัชระชัยกุลค่ะ Industrial จำกัดนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุภลักษณ์ชัยพักค่ะ Senior Trade Marketing Manager บริษัท King Pack Industrial จำกัดนะคะ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับน้องลำไยไหทองคำค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ น้องลำไยไหทองคำนะคะ กับผลิตภัณฑ์ฮีโร่ถุงรักโลกนั่นเองนะคะ และสุดท้ายแล้วสำหรับเกมสนุกสนุกเมื่อกี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะลำไย
สนุกมากค่ะ
ได้ร่วมสนุกกับพี่ๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ และก็ก่อนที่เรานะคะจะจบกิจกรรมจากเวทีนี้ไปค่ะ อยากจะให้น้องลำไยนะคะ ได้ฝากผลงานหรือว่าช่องทางติดตามอะไรกับเอ่อพี่ๆที่เข้ามาชมในวันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็สามารถติดตามลำไยนะคะ ได้ตามหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
เวลาไปแสดงคอนเสิร์ตหลาย ๆ ที่ก็ดูคิวงานได้ทางแฟนเพจลำไยไหทองคำหรือว่า TikTok ไอ จี ได้เลยนะคะ ก็มาเจอกันเยอะ ๆ นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ และน้องลำไยนะคะยังไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้องลำไยจะขึ้นเวทีใหญ่นะคะ ทางด้านหน้าเลยนะคะ ก็สามารถไปชมคอนเสิร์ตนะคะ สุดมันจากน้องลำไยได้แต่สำหรับตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องลำไยไหทองคำหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลำไยแล้วก็ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ แต่สำหรับท่านไหนค่ะที่บอกว่าอยากจะชมคอนเสิร์ตนะคะ คุณสามารถที่จะไปติดตามกันได้นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะรอบเวลา ห้านาฬิกานะคะ